ร้อยหกสิบ วัตต์ก็หลอดละแปดสิบวัตต์นะครับค่าลูเมนเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้วันนั้นเขาเช็คให้ดูอยู่นี่ตัวนี้เดี๋ยวผมใส่ตัวแปดสิบวัตต์นะตกลงผมใส่ S สิบสอง เอ้ย S สิบหก นะตัวแปดสิบวัตต์นะอ่ะผมเปิดไฟให้ดูนะเดี๋ยวผมจะไปลองไฟให้ดูอีกทีนึงนะอันนี้ไฟต่ำไฟต่ำเปล่าๆเลยอันนี้ไฟสูง อันนี้ดูแบบไม่ผ่านฟิล์มนะครับเนี่ยมุมมุมเดียวกัน ขนาดเลนส์มันไม่เท่ากันแค่นั้นเองนะมันจะมุมใกล้มุมใกล้ๆกันแต่ผมจะบอกว่าถ้าดูด้วยตาคุณจะเห็นเห็นลงมายันนู่นเลยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยอันนี้คือตัวไฟของตัว S สิบหก นะครับที่ผมใส่ไปนะ ข้อดีนะครับลองสังเกตดูไฟมันไม่ขาวมากเห็นไหมครับไฟมันออกขาวอมเหลือง เห็นไหมถ้าไฟมันขาวมากมันก็จะมองลำบากนี้ไฟมันออกขาวอมเหลืองนะครับ
เพราะนี่ คือช่วงเวลาเดียวของชีวิต ใส่ให้เต็ม ทุกความรู้สึก
แล้ววันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ รองเท้านักเรียน breaker breaker สั่งได้ดังใจ สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับนี่ให้ดูโลโก้หน่อยนะ คลิปนี้ on ปีใหม่ละนะ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราบอกว่าเราจะมาลองอันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะครับว่าข้างในหลอดเป็นไงขายไปกระจุยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปติดบนรถผมกัน fortuner แล้วก็ระหว่างเดินทางตอนที่เราขายคลิปนี้นะครับวันที่สามสิบนะ สามสิบนะเดี๋ยวเราจะเตรียมการเดินทางนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันสว่างมันมืดมันอะไรแค่ไหนนะอย่างที่บอกนะครับไฟมามีสองตัวนะมีตัวนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ เห็นไหมอันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบวัตต์นะครับหกสิบห้าวัตต์หลอดละหกสิบห้าวัตต์คู่หนึ่งก็หนึ่งร้อยสามสิบวัตต์ ส่วนตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์ก็หลอดละแปดสิบวัตต์นะครับค่าลูเมนเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้วันนั้นเขาเช็คให้ดูอยู่นะอันนี้ผมไม่แกะแล้วเดี๋ยวผมแกะให้ดูสองตัวเลยอะทีละตัวแกะอันนี้ก่อน ยี่ห้อ Dancer จะเต้นอย่างเดียวเลยเราอะ <laughs> เจอยี่ห้อไฟจะเต้นอย่างเดียวเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะติดตัวนี้อย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้แหละ เราจะได้เห็นนะครับว่าขนาด หกสิบห้าวัตต์ยังสว่างขนาดนี้นะเดี๋ยวเราจะไป test ก่อนจะพูดได้ไงว่าสว่างขนาดนี้ยังไม่เคยใช้นะแต่ว่าผมลองกับรถลูกค้าเออใช้ได้อยู่นี่ครับ หลอดหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ ชึบชึบ นี่หลอดหน้าตาเป็นงี้นะ โอเคเนาะอ่ะ ตัวนี้ตัวหกสิบห้าวัตต์อ่ะเดี๋ยวผมแกะตัวแปดสิบวัตต์ให้ดู นี่ตัวแปดสิบวัตต์ตูดมันจะเป็นอีกสีหนึ่งกล่องก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะหลอดมันจะเงินเงินหน่อย อ่ะให้เปรียบเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ ใส่ตัวไหนดีวะ รอแปดสิบวัตต์แม่งเลยดีกว่าเนาะใส่แปดสิบวัตต์เลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้ หวดกันเห็นเห็นเต็มเต็มเลย นี่ตัวนี้เดี๋ยวผมใส่ตัวแปดสิบวัตต์นะตกลงผมใส่ S สิบสอง เอ้ย S สิบหก นะตัวแปดสิบวัตต์นะ
บอลนะ
ไปให้สุดกว่าที่เคยสุด
breaker สั่งได้ดั่งใจ
หลอดไฟต่ำผมอยู่นี่นะครับนี่นะ เราแค่บิดเฉยๆของผมขั้วขั้ว เอช สิบเอ็ด นี่บิดแล้วก็เอาออกเฉยๆนี่ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะเอาหลอดใหม่ใส่เข้าไปนะ อันนี้หลอดตัวเก่านะครับขั้ว เอช สิบเอ็ด นะ จะซื้อมือสองบอกเดี๋ยวขายถูกๆให้ทักมา เราจะใส่ตัวนี้ Dancer ตัวหกสิบวัตต์นะครับอ่าเอ้ยไม่ใช่ตัวหกสิบวัตต์ตัวแปดสิบวัตต์นะเดี๋ยวจะใส่ตัวนี้ รุ่นนี้ไฟใส่ง่ายครับใส่เข้าไปแล้วก็บิดแล้วก็เสียบปลั๊กแค่นั้นเอง ใช้ได้แล้ว เนี่ยเสร็จแล้ว เห็นไหมนี่หลอดไฟอยู่นี่ไม่เห็นนะมันย้อนแสงนี่หลอดไฟอยู่นี่เห็นไหมผมใส่เข้าไปแล้วแล้วก็เสียบปลั๊กจบแล้ว ข้างนี้ก็เหมือนกัน นะครับใส่ง่าย รถรุ่นนี้มันใส่ง่าย หลอดไฟเขาอยู่งี้เข้าไปงี้งี้แล้วก็งี้เห็นไหมเข้าไปงี้แล้วก็หมุนงี้นะดูดูดูจากสายไฟนะครับแล้วก็นี่ อ่ะผมเปิดไฟให้ดูนะ อันนี้คือกลางวันนะ เดี๋ยววันนี้ วันนี้วันที่สามสิบเดี๋ยวผมจะเดินทางช่วงประมาณสี่โมงเย็นยังไงผมอะไปถึงบ้านนะมันมืดอยู่แล้วแหละแถวแถวตรงถนนอุโมงค์อะไรแถวบ้านเมียผมอะนะเดี๋ยวผมจะไปลองไฟให้ดูอีกทีหนึ่งแถวนั้นน่ะมืดอยู่ สี่ทุ่มแล้วครับ สามทุ่มห้าสิบสอง ตอนนี้ผมอีกประมาณ สิบห้าโลผมจะถึงบ้านคุณภรรเมียแล้ว แล้วก็จะลองไฟให้ดูนะแต่ตอนเนี้ยถนนเนี่ยไฟมันสว่างอยู่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เนี่ยนะครับ ไฟหน้ารถผม อ่ะผมปิดผมปิดไฟไฟตัดหมอกก่อน อันเนี้ยไฟหน้าเพียวๆเลยตัวที่เราเปลี่ยนมานะครับเห็นไหม นี่ ก็ประมาณเนี้ย เห็นไหมครับ ผมว่าใช้ได้เลยแหละ อ่านี่ถ้าผมเปิดไฟตัดหมอกนะ มันก็จะสว่างขึ้นมาอีกหน่อยนึงอ่ะปิด อ่ะอันนี้ไฟต่ำไฟต่ำเปล่าๆเลยอันนี้ไฟสูง นะ อันนี้ไฟสูง ไฟสูงนี่โคตรสูงเลย เพราะเราต้องการให้มันสูงๆนะสว่างสว่างนะฮะอันนี้ไฟต่ำ ผมว่าใช้ได้นะแล้วก็สีเขามันไม่ได้ขาวจัดนะครับมันมันมันยังอมเหลืองนวลๆอยู่ นะ โอเคเลยละ ตอนนี้ผมวิ่งมาสามร้อยแปดสิบโลนะครับ สามร้อยแปดสิบโล ไม่รู้เห็นไหมนะแต่ว่าเนี่ยประมาณเนี้ยสามร้อยแปดสิบโล ระยะทางตอนแรกมันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าโลใช่ไหม อันนี้มันลดลงแหละมันเหลืออยู่สามร้อยกว่าโล น้ำมันครึ่งถัง ถึง โอเคครับนี่ใกล้ละใกล้ละ วันนี้วันที่ห้าแล้วนะครับผมมาถ่ายคลิปซ้ำให้อีกทีหนึ่งนะผมดูในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยที่รถมันวิ่งอ่ะผมรู้สึกว่ามันยังดูไม่ไม่ละเอียดนะผมมาถ่ายแยกให้ดูต่างหากเลยอันนี้อยู่ตรงหน้าบ้านอยู่อยู่ไม่ใช่อยู่หน้าบ้านอยู่หลังบ้านอ่ะเรามาดูไฟกัน ผมถ่ายคลิปเป็นสองอันนะครับมีอันนึงเป็นกล้อง Sony ซี วี วัน Mark ทู นะครับอีกอันนึงเป็นกล้องโทรศัพท์ iPhone สิบห้า นะครับผมจะให้ดูนะคือให้เปรียบเทียบเลยบางทีถ้าเราใช้กล้องคนละตัวกันแสงมันจะไม่เท่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟหน้านะครับอ่ะผมเปิดไฟหน้านะ โอเคไหม อ่ะ เห็นไหมเห็นความแตกต่างของกล้องเห็นไหมครับฝั่งที่เป็น iPhone เนี่ยมันจะเห็นละเอียดครบแบบไอ้นี่เลยส่วนฝั่งที่เป็นกล้องถ่ายรูปอะครับมันจะเป็นไฟนะอ่ะผมจะให้เปรียบเทียบกันเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่าง นะครับเดี๋ยวผมจะลงไปลงลงรถนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่างอันนี้ดูแบบไม่ผ่านฟิล์มนะครับ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยมุมมุมเดียวกัน ขนาดเลนส์มันไม่เท่ากันแค่นั้นเองนะมันจะมุมคล้ายมุมใกล้ๆกัน เห็นไหม อึ๊บอ่ะดูดูแสง เห็นไหมครับ อ่านะเปรียบเทียบกันเอาเองนะผมถ่ายให้ดูนะ แต่ผมจะบอกว่าถ้าดูด้วยตาคุณจะเห็นเห็นลงไปเลย เห็นลงมายันนู่นเลยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ฮึบ เห็นไหม นะอ่ะดูเข้าไปในรถ ด้วยความด้วยด้วยความ iPhone อ่ะ คือ iPhone เนี่ยเขาจะ ปรับแสงแบบ ไอ้นี่เลยแหละ ดูออกมายังไงก็ smooth อ่ะ นะ โอเคไหม เอานะ อันนี้คือตัวไฟของตัว S สิบหก นะครับที่ผมใส่ไปนะ ข้อดีนะครับลองสังเกตดูไฟมันไม่ขาวมากเห็นไหมครับไฟมันออกขาวอมเหลือง เห็นไหมถ้าไฟมันขาวมากมันก็จะมองลำบากที่ไฟมันออกขาวอมเหลืองนะครับขนาดว่าพื้นเนี่ยมันไม่ใช่พื้นคอนกรีตพื้นไอ้นี่นะไม่ได้พื้นดำหรืออะไรนะพื้นเป็นพื้นเหลืองๆมันยังเห็นออกเหลืองเลยเห็นปะ คือพื้นมันก็เป็นพื้นทรายเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันเป็นทราย นะครับเป็นทรายนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นไอ้นี่นะ นะ พื้นทราย อึ๊บ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ผมมาให้ดูกันเต็มๆนะครับจะได้เห็นนะครับว่าเป็นยังไงนะ อ่ะขึ้นรถขึ้นรถ ดูผ่านฟิล์มในรถ ฮึบ นี่ผ่านฟิล์มในรถ